พอดีเลข5 โมงออกนะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุ
ป้าออกอันนั้น
ออกยัง
คนเด้อมื้อนี้กับพ่อกับสาวเข่งคือเก่ากับบรรยากาศยาม
ออกน้ำเชื่อ
บ่ายๆเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวเข่งกะเฮ็ดเวียกคือเก่าอะไรพี่น้องกะเวียกสาวเข่งก็คือ
ออกอย่างวะ
ออกเสาอ่ะ
ปอกหมักงิ้ว่พี่น้อง
บ
อันนี้หมักงิ้วเอามาแต่นาเนาะกะปอก
ย่างเหรอ
เออคือว่าไปสั่ง
ยังบ่ทันเบิดพี่น้องนี่
เอาหมดย่างเนี่ย
เฮาเอาใส่กระสอบไว้เนาะมันก็สิขึ้นลาแบบนี้แหละพี่น้องนี่
แม่มันยางบ่รู้ไปสั่งก็คงไปลืมน่ะ
มื้อเช้านี่ขึ้นเอาในสวนหลังบ้านก็ยังบ่ทันได้ปอกเนาะพี่น้อง
ทำไม่ช่วยบอกเล่น
พอดีปอกหมวนเนาะ บรรยากาศก็อบอ้าวอลีพี่น้องเอ้ย
เอาพันได้บ่ถอดหรอกกบ
เอาในมันออกเนาะ
เรื่องกบ
เสาเขกกระปอกมันงิ้วคู่มือพี่น้องหังไปแล้วเขาก็ปอกแบบมันห้อนหลายก็หยุดเนาะ มาสบายดีนะไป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 
สบายดีไปลูกไปไปจ้าไป ไปจ้าโอ้ยไปเด็กดำดำ
กะ เสียงมันสิดังในเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮือนข้างๆเพิ่นเฮ็ดไม้วงกบเนาะ ก็เลยมีเสียงเลื่อยเสียงหยังเนาะพี่น้อง
เฮ็ดมาบ่กบไปเลย
วันนี้ก็กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้
ตัวเอง
เราเห็ด
พี่น้อง
เด้
วงกบน่ะ
ตัวเองได้ยังบ่แล้ว
เราเห็ดวงกบ
วงกบใส่เดือนแล้วที่ย่อใหม่
เรือนไผ่
เอาในมันออก
เดือนหนอทงบา
นอนอยู่ใส่
เงินเอาให้
ชาวกุ้งหน้าอยู่หน้าโน
เงินเอาให้ไปเฮิงแล้วยังบ่แล้วเลย
ยางแดง
เอาในมันออกเนาะพี่น้อง ในมันเสาเข่งกาใส่กระซามเนาะ
เงินให้แต่บุญบ้านนะพวก
นี่มักงิ้วกา
ใส่
กู้นี่แหละ
มีตัวไหนกะขัก
เดือนไผ่บอดอนอีก
เออยังบ่แล้ว โอ้ยยังฮะ โอ้ยว่าอันป่องละ 30เป็นป่องนะมันเป็นวง
มาเด้อพี่น้องมาปอกมักงิ้วซอยเสาเข่งเนาะ เอาไว้หยัดเสือพี่น้อง
วงละ 60
หยัดเสือนอนหมอนเนาะพี่น้อง
หยัดหมอนหยัดเสียนอน
ใจมันเท่ากับเอาออก อันนี้เขาก็เอาไว้เนาะพี่น้อง ใจมันหรือว่าเขาเอิ้นใส่มันบ่ใจมันนั่นแหละบ้านเขาเอิ้นเนาะกะ เอาไว้ขายกับนายมันพี่น้องกับบ่ได้แพงดอกราคาถูกถูกเนาะแต่ก็ดีก็เฮาถิ่มมันแหละพี่น้องเอ้ยเก็บไว้เนาะ
ได้
เพราะว่าพี่กายนี่เขาก็มาซื้อสอบหนึ่งก็ได้ประมาณ
ได้
20 บาทพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่งนะ
มันจะให้
พอแตกมันก็ยังบ่แดกมันขึ้นมาได้
โอ้ย
มาได้
ดีกว่าถิ่มเนาะ
หมูรุดถิ่นได้สแต็ก
เมื่อวานนี้ก็เสาเข่งกับ
ครับของเงินมา
พาน้องไปหาหมอเนาะพี่น้อง
นี่
มาใส่
ไข้ขึ้นแฮงจนสอกพี่น้องเอ้ย
ขอดใช่ไหมเลย พวกมาตนาโกเมียน
วันใด ว่าที่ออกไปว่า
ปอกหมักงิ้วเด้อพี่น้อง
เออจะว่าจะไปเอง
ระหว่างยามคนมันจะไปกิน
บางคนก็สิย่องย่องเนาะพี่น้องปอกเป็นหน่วยแล้วก็ย่องสั่นในมันออกเนาะ
ว่าง คนไปดีแบบ
แล้วแต่พลอยไผถนัดเนาะพี่น้องเอ้ย กิกี้มาสบายดีแน่ เศร้าเลยบ่ไข่ฮะบ่
อีนางเป็นผู้ตอบเฮ้ย
<laughs> เออว่ะ มาสบายดีป้าลูกแน
อี่นางก็เป็นผู้ตอบโอ้
สบายดีลูก
สบายดีแน
ทุซาลูกทุ่ซาก่อน
ว้ายส่งมาใส่
ไป
เออใส่เนาะ
เอ๊ะทุซา
มามา
อ่ะทุซาก่อนลูกทุซาก่อน
ฮู้สบายดีจะกินอย่างอันนี้
ทุซาไว้ทุซา
เออปอกหิวสอยเอื้อยสบายดีด้วย สบายดีป้าลุงทาสติ๊ก
ทุซาลูก ทุซาลูกทุซา
สบายดีด้วยทุญา ทุญาไหวไหม
เอาได้กิน
ทุญา ทุญาขอบใจเด้อ อ่า ทูงงามๆ ทูงงามๆโอ้ยถูกก็ได้ <laughs> ต้องดูปากนี่กินหมักยมแล้วก็ทาสติ๊กพี่น้อง อากาดีขึ้นเนอกเพิ่นไข่เมื่อวานนี่ก็ไข่แห้งแห้งพี่น้องคืนนี่ก็ไข่เบิดคืนเนาะ ปอกงิ้วซอยเอื้อยได้ไหมล่ะ
เกือบสิเอาก็ได้
สอบประมาณ30 นาทีนี่แหละพี่น้อง พุยน้ำเอาวสัน เป็นมาบาทเดียวหลดเนาะ
ไก่ขึ้นหัวเนาะ เป็นว่าสิ
ไปเป็นแม่ค่ะไปเลยสิปอกงิ้ว
โอ้ คนบรรลุกูบ่ตาย
ไข่เอกเอกประมาณนี้
ให้พักกันให้แซวแซว
ฮะ
ตายให้ เอา
ให้แล้วข่อยกะ
ให้ได้เช้าเองก็แห้งให้เลย
โยของ
อ้าวตายจะแดะอยู่นะ
เนาะตายเลยนะว่าสิซะ
ตาก็ข้างโลกเลยนะตกใจจะเห็นได้
ตายคืนนั่นแหละ เออ ว้าโถถือผู้ใดก็ห่วย
บ่มีบอลอยู่ตอนไหน
คุยน้ำเอาว่าสันเพราะว่าบ่เคยเป็นจักเถื่อเนาะ
แต่บ่เห็นมันเดี๋ยวกูมีบอลอยู่ก่อนเช้า จักแลกูตายนำแลกูนี่กูจะไปหมุดดินอยู่ในไทยเลย
บอกงี้ซอยสาวเค้กเด้อพี่น้อง
ขนาดหากระชองชำเดือนกูยังอยากตายกระชนแล้วเป็นบ่สิ อ่อมอ่อมกัน
มันก็เศร้าแล้วบ่เป็นจักเถื่อแล้วบัดนี้
ว่าจนอ่อมอ่อมกัน เห็นได้ก่อนลูกล่ะ
กำลังเฮียนว้าว
อะคือ มันนี่ก็ยังคิงแหม
มื้อแลงกับไข่กับคืนนี้ไม่ได้นอนคืนนี้เสร็จโตให้เพิ่นพี่น้องไข่ขึ้นคืนนี้ก็แล้วเนาะ
คืนนี่ก็คิงฮ้อนป๊ดคืน
ไข่แต่บ่ให้หั้นแหละ คิงฮ้อนแหมเสร็จ
แต่
ตลอด
ใช้ใช่
เสร็จโตให้ตลอด
ใช่ นี่
เฮ็ดสิก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมึงซื้อ เออ
เจ้ากี่ปากแดง
เซากี้ปากแดงเซากี้ทาปากให้เพิ่น
จะได้เก็บเงินเนี่ยจ้ะ
อ้าวให้จอยไปถึกเลขไม่ใช่หมูมันช่วยแหละ ให้มันไปถิ่มไว้แหละก็เห็ดกะทิไปเก็บเอา
บรรยากาศแดดก็คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ปอกงิ้ว
นี่มันเน่ามาตนา
ไว้ หยัดมอนสุมามีหยาเนาะพี่น้อง
สมมาไม่หยาฝั่งไทย
เปื่อยก่อน
<laughs> ฝั่งได้ก็ได้เนาะ
แล้วก็ชมโลก
หยัดไว้นะเผื่อไว้
ว่ามันขึ้นเปิดพัดลมถึงเฮือนใช่
ขาไพ่ค่ะ34
ยังบริจ่ายสัก
เงินกูแมลงกับกินหมูกระทะ
แพงอลีขาไพ่กับป้า
คือยังบ่เห็นมาอยู่
เราเลี้ยงบ่ เออ
ไผ่
เลี้ยงจนเลี้ยงงัวแม่แรง
เออตอนหลับลาน
สบายดีหรือไม่นางกันนะ ไปดี
ทุญาเหรอวะทุญา
บายดี ดูช้าดูช้า
สบายดีป้าลุง
ดูยาผูดูยาไปดูยา ตุยาเด้อลูกตุยาเด้อ ตุยา ตุยาเด้อตุยาก่อนเด้อ
อ้าไอ้กระบงโอ้ยกระบงเสียดาย มันตายเลยโอ้ยย่านดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันเน่าโอ้
เฮ้ย มันกระยาน
อย่าเฮ้ยน้องมันสิยาน ไม่ใช่ลูก
บ่ปอกดอกหน่อยนี่แมงโอ้ยมีกระบง คำมันบ่ตายยันวงแตกอยู่มื้อนี้ย่านกระบงเด้อเห็นว่าขี้ลายกันนะ เฮ้ย สบายดีสบายดี สบายดี ว้าวด้วยล่ะ บายดี เฮียนว้าวดูเฮียนว้าวดู บายดี ดิ่นกระบงแล้วบาทนี้
กินมันลงมา
ปอกมังแมง
เอายุบใส่กระสอบแล้วแลหมากแมงสิเนี่ย
ก็สอบได้ มันยังเอาได้อยู่เด้
กระสอบ ขึ้นรถจับไปหรอวะ
คือฝนที่ตกเนาะ
เต้นดูกี่ เต้นดู
พอดหรอพอด พอดไว้
เอาในมันออก
ทอดดู
พอดพอด
ปอกอยู่คู่มือกะบ่แล้วจักเถื่อเนาะ
ที่นอนกันเลย แมงหมี่ตอมอยู่ป้าป้าป้าเมื่อหาส่งใส่ แม่ลืมซื้อส่งมา
ทอดดู บ่เบิ่งดอกเอาทอด
พอดหรือพอดเยอะด้วย
เป็นพรอยู่บ่
แมงหมี่ซ้อมนี้ลูกคุณแม่ แมงหมี่ซ้อมนี้น้องแม่
ให้งานหักเชียงตู้ลงน้ำมาก้อนนี่นะ
<laughs>
ให้หักคอน
อันนี้ให้เด็กคนนี้กับพ่อแล้ว
คนหมักม่วนได้จ้ะ
เอาเลาะในทางกันยินเสียงตู้ให้หักมือพ่อ
<laughs>
ไม่ได้มาเลย
มื้ออื่นก็คันบ่ได้ไปไสก็คือสิปอกงิ้วคือเจ้าพี่น้อง อย่าฮุบเด้ออีหล่าเด้อเพิ่นสิฮ้ายเด้ เพิ่นสิฮ้าย
มาเจ้าลูกมาเจ้า
บ่เฮ็ดได้
เด็กไอ้ทอนสิให้แล้วมาลูกมา
เออบ่เฮ็ดเด้อ
ปุ่มปาก มันจักว่าเห็ดไปสิ
คือบ่ยากก็บอกให้อ้าอ้าแล้ว
ว้ายเปื้อนเบิดแล้ว มันยังบ่แห้ง
เพื่อนได้ลูกข่อยจะเห็น ถอยลูกโอ
ปอก้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ งามขึ้นมา
มื้อแลงจักสิกินข้าวกับหยังเนาะ
เพิ่นไปอาณาบ่เมื่อเช้านี่เพิ่นไปโมเทียงเพิ่นน่ะ
จากหัวไป
เขาเห็นเราแก่ไป
ท้าให้แม่นะ
ปอกอีก
น้อง
ท้า
ตอนนี้ก็2 โมงแล้วเนาะพี่น้องบ่าย 2แล้ว ยันบ่แล้วดอกหมากต้นมันงิ้วอยู่นานยังหลายเติบเนาะ ปอกเอามือละหน่อยพี่น้องบ่ได้หันมือละศอก
กูแนะนำมึงเข่งมึงไปตลาดแรงมึงก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่งมากินมึงก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
บ่
นี่ค้อนทอง ไปตลาดแรงกับป้าเด้
พอดี3คลิปเลย
เฮานอน
นั่งเนี่ยยังเขาตีเจ้ามามามาสิบังกัน ลูกหลานใช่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 เขาตีลูก จ้า จ้า จ้า
เอาในออก เวลาหยัด
ได้ข่าวได้แบบนี้
มันจังบ่เจ็บเนาะพี่น้องเฮามูนมอนมันก็สิบ่มีในมันเนาะหมากห่าวก็
นอนบ่ลูก
ตอนปอกนะเฮาก็
นอนบ่
เอาเบิดในมันพี่น้องหมดแล้วเฮาก็ไปกวนๆออกเนาะ
โดย โดย
ตากให้มันแห้งแล้วก็ไปกวนออกทีหลังก็ได้คือกันพี่น้อง แต่คันหมากงิ้วมันแบบแก่บ่ห่าวเนี่ยเอาออกสิง่ายกว่าเนาะ จักยามได้แหละสิได้หยัด
ใช่ ใช่ไอ้นัดเมื่อไรบ่นัด
เมื่อไรเด้
นัดเอ้ย เมื่อป้าไอ้นางละบ่
เมื่อแล้ว
ใช้หมักบานจะได้ลูก พี่มาพี่ โอ้ยนางขี่เป็นบ่ลูก อึ๊บ เอาครับเป็นอันนี้
พาเพิ่นไปหาหมอวานนี่เนาะพี่น้องก็ได้ซื้อรถให้เพิ่นเนาะ เวลาเพิ่นไปลิ้นแถวกลางบ้านก็ญาติของหมู่พี่น้องให้และหมู่บ่ให้ลิ้นก็ได้เนาะ เงินก็บ่หลายดอกขอขอดใส่แหละพี่น้องเอ้ย น้องอยากได้เนาะจักสิเฮ็ดอะไรแหละอีตนหั้นนะ แบบว่าไปลิ้นนำหมู่ก็ญาติของหมู่หมู่ก็บ่ให้ลิ้น เลยซื้อให้เลยซะดอก เงินส่ำนี้ก็ซื้อเบิดเลย เบิดเลยบัดนี้ ขอขอดใส่ พาเพิ่นไปหาหมอแล้วก็แวะตลาดเลยพี่น้องเลยได้รถมาให้เนาะ
ไอ้ก้ามันถูกน้องไอ้ก้าเอ้ย นางสิขับรถไปใช้เด้
ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เซาเข่งก็สิปอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเซาเข่งก็สิปอกต่อไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
การออก
เซาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซาเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ